มาแล้วมาแล้ว ออกมาแล้วครับอยู่เป็นระยองครับ อาจารย์ตุ๊กเป็นไงอาจารย์ตุ๊กมีฝีไม้ในมือในการออกตัวนี่ต้องยกให้เขาเดียวเอ็กตามมาด้วยผู้ใหญ่สมานมาด้วยครับ สมานอยู่อันดับที่3ทีเดียว
เอาแล้วผู้ใหญ่สมานอันตาวุฒิครับผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านฉันเองแกเก่งที่สุดในหมู่บ้านแต่ว่าเวลาออกนอกบ้านนี่แพ้ทุกที
มาแล้ววันนี้ไม่แน่นะเหี่ยวมาที่สองแล้วด้วย
โอ้โหแล้วข้างหน้าปุ๊บพุทธยา
โอ้แดงยากแล้วนะผมคุกพัทยาที่ทำให้ตรงที่แตกมันยากจริงๆกินก็ไม่ลงและผู้ใหญ่สมานก็เก๋าด้วยอายุมากกว่าเขาด้วย แม่เอ็กอยู่ไหนวะเอ็กเอ้ย ผู้ใหญ่อุทัยมาอันดับที่สี่ผู้ใหญ่อุทัยอะไรก็กู มาแล้ว
มากันแล้วครับผู้ใหญ่สมานจะทำยังไงดีข้างหลังผู้ใหญ่ข้างหลังผู้ใหญ่สมานนั่นก็ปิดจิ๊บหายไววัดไล่จี้ติดกันไปเลยครับแต่มั่นใจล่ะครับ
แล้วดูต่อไปเป็น
โอ้ ย
แล้วดู
เหนื่อยแทนผู้ใหญ่สมานเหลือเกิ
โอ้โหแล้วคุกพับไปดูที่นั่นนะเหี่ยวเอ้ยพอไปดูที่นั่นพอไปไปยาวเลย
น โดนแล้ว โดนแล้วหมานจะโดนแล้วหมานจะโดนแล้วไม่รู้ว่าใครอะสีแรงเหลือเกินขอดูเบอร์ชัดๆหน่อย224ดาวเรืองไอ้229 229ดาวเรืองสิงห์ศักดา
โอ้ดาวเรืองครับด้วยและตามด้วยผู้ใหญ่ผู้ไทยก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันไล่ไปติดๆไม่ยอมใครเหมือนกันแหละถ้าคุกออกไปแบบนี้ก็ไม่มีปัญหานะแกไม่ชอบลื่นๆอยู่ด้วยแกชอบแห้งๆ
ป่าเล็กละโหป่าเล็กบนดอยรักกันเหลือเกินกับท่านผู้ใหญ่อุทัยนี่รักกันรักกันจริงๆ
วันนี้ตู่บ้านดอนมันเป็นยังไงวะ
เมื่อคืนคงจะไปกินขนมเจ๊มานะ
ไม่เจ๊ไอ้ยา
ใช่ น่าจะไปกินขนมเจ๊มาเลี้ยวแรงหมดเลยตู่บ้านดอนอภิชาติยอดทอง
นี่แหละเอ็กก็ขี่รถไอ้นี่แล้วนะรถแกไม่ได้ขี่แล้วนี่คาวาไม่อยู่นี่เป็น CR แล้วล่ะโอ้ท่าทางจะเป็นฮอนด้าแล้วผู้ชมที่อยู่ที่นี่ครับเป็นยังไงบ้างครับไหนช่วยกดไลค์กดแชร์เข้าไปที่ไฮเปอร์ด้วยนะครับให้ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้ชมกันด้วยนะครับ แผนกล้องช้าๆช้าๆนะครับอย่าวืบวาบนะครับ ผู้ใหญ่กุ๊กหนักๆเหมือนเดิมผู้ใหญ่สมานครับอาจารย์ตุ๊กที่หนึ่งครับ ผู้ใหญ่สมานครับ จากสมานเพชรนี่วันนี้ขี่ไม่ค่อยออกเลยเอ๊ะ เอาแล้วกุ๊กก็กุ๊กเจอผู้ใหญ่สมานแล้วไล่บีบขึ้นไปแล้วครับไล่บีบขึ้นไปแล้วนะเดียว
โอ้โห หลังจากที่ปีที่แล้วแกแพ้ตะลือมาหลายปีแกก็คงจะ ใจแล้วเกินเก็บกดแล้วเกินทำไมถึงแพ้ วันนี้เริ่มต้นพุทธศักราชใหม่ขอฉายหน่อยเถอะ
โอ้โหขอฉายยังไงมันต้องมาฉายแล้วสมานกัดไปแล้ว
กัดติดเลยอ่ะ
กุ๊กจะหนีไปไหนกุ๊กเอ้ย เอาแล้วเอาแล้วรอบสุดท้ายแล้วกรรมการถือธงการบังลุกเหลืออีกหนึ่งรอบสนามอีกหนึ่งรอบสนามเอาแล้วอาจารย์กุ๊กพัทยาถ้าแพ้วันนี้ไปอยู่ที่อื่น สมานก็จะเด็ดสมานมาแล้วได้อายุมากเลยตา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 ยอาจารย์กุ๊กโดนแล้วอาจารย์กุ๊กโดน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 โอ้โห เอาเราแล้วกูว่าแล้วผู้ใหญ่สมานวันนี้มีทีเด็ดเล่นไวอาก้าคือไวน้ำเก่าเนี่ยเกี่ยวแรงเยอะเหลือเกิน ไปแล้วไวอาก้าสมานออกอีกแล้วเว้ย
แล้วก็สำหรับเด็กๆยุวชนนะครับที่สมัคร YMR รถในโครงการไว้รีบไปรับรถด่วนๆครับรีบไปรับรถด่วนๆเติมน้ำมันใจหลักต่อครับ
ครับรอบสุดท้ายเรืออาจารย์กุ๊กน่าจะหมดแรงครับเป็นแค่3 รอบหรือเปล่าต่อจากนั้นผู้ใหญ่สมานไม่รอแล้ว
โอ้
ตีไล่จับสมานไม่รอแล้ว
ย คนบ้านฉันเองคนบ้านฉันเอง
เฮ้ยกุ๊กจะเอาคืนอีกแล้วนี่
โอ้ยกุ๊กอย่าเลยให้กำลังแรงใจคนแก่สักรุ่นหนึ่งเถอะอาจารย์กุ๊กฮะ
อ้าว กุ๊กรถเสีย
ฮะ
กุ๊กรถเสีย
โอ้โห
เฮ้ยเด็กไปใหญ่เลย
เรียบร้อยแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมายังไงยังไงยังไงเล็กละออกเล็กละออกเล็กละออกใครใครใครเข้าโอ้ยใครวะ
เฮ้ยเฮ้ย สมานสมาน สมานเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้ ไอ้ โอ้โห
ใคร
ดูกันเอาเองดูกันเอาเอง
วะ ต้องไปดูผลเช็ครอบแล้ว